ครับ <laughs> บุมบัมบุมบัม สาธุสาธุ
สาธุครับสาธุ
เสียงฝนรัดหน้าแล้วพี่
ท้องเหรอ
<laughs> โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะครับทางเพจ เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับความดำซิ่งแล้วก็สวัสดีพี่น้อง ทาง YouTube นะครับศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีนะครับ สวัสดีพี่ ต้นนะครับ สวัสดีพี่ต้นครับ โอ้พี่ต้นมันก็เข้ามาแต่ไหน ทันไหมพี่ นิมนต์ครับหลวงตา
ลงยกน้ำขึ้นครับ
อ่าสวัสดีพี่สหายต้นป่าเด้อ มาป่ะพี่ อ่าพี่จอย นะครับ รอบนี้ผมมาย่างกับหลวงตาป่ะพี่ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เหลืออยู่ สามพระธาตุก็ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่สิทธิชัยครับ สวัสดีพี่มนพี่มดนะครับ สวัสดีพี่น้องญาติธรรม ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่น้องทาง เพจนะครับทางเพจ เพจ เฟซบุ๊กไลฟ์ตั้มดำซิ่งนะครับ สัญญาณมันหมุนนะครับสัญญาณเน็ตหมุนผมก็เลยปิดเลยนะครับ แต่ YouTube ไม่หมุนนะครับแต่เพจหมุน นะครับนี่ผมก็มาขึ้นไลฟ์ใหม่ ต่อมันพอดีเมื่อกี้บอก โทรไปบอกเจนีนะครับให้ขับรถมา หลวงตาใช้เส้นในหมู่บ้านนะครับ ลัดเลาะในหมู่บ้านนะครับไม่ได้ใช้เส้น หลักนะครับก็เลย ปิดไลฟ์สดทาง YouTube ด้วยนะครับโทรบอกเจนี นะครับก็เลยมาเปิดต่อนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุครับผมสาธุครับ สวัสดีพี่ปานีนะครับ อ่า สาธุสาธุเพิ่นว่าพี่อ่าพี่สหายต้นป่านะครับ สาธุสาธุนำเด้อตามมามาเด้อพี่เด้อมาในนำกันเด้อ
ธุสา
เหลืออีกสามพระธาตุพี่สามพระธาตุหลวงตาก็ย่างฮอดแล้ว นะครับธุดงค์ไหว้พระธาตุเก้าพระธาตุครับ ธุดงค์ไหว้พระธาตุเก้าพระธาตุนะครับ ไป หกพระธาตุแล้วนะครับ เหลืออีกสามพระธาตุก็ สิ้นสุดแล้วครับ สวัสดีครับเสี่ยตั้มสาธุสาธุ นะครับไปแล้วเด้อครับผมพี่มนต์พี่มดนะครับ พี่ปทุมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่นงเยาว์ครับ พี่ยาจิ๋มนะครับ สวัสดีพี่ณัฐพงศ์ พี่กิตินะครับ สวัสดีครับรับอากาศวันนี้ ขอนแก่นฝนตกนะครับที่ขอนแก่นฝนตก ที่นี่ยังครึ้มๆอยู่นะครับ ยังไม่ตกนะครับ สวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยหอม สาธุครับผมแชร์ให้แล้วนะครับพี่น้องท่านบอกว่าแชร์ให้แล้ว ขอบคุณมากครับ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ตาจ่อยต้องเอากาแฟมาโด๊ะครับ <laughs> หน้าหน้าตาตาจ่อยนี่ยังไม่ตื่นเลยนะครับ <laughs> ไม่ตื่นเช้าโพด บัวครับบัว บัวลองใส่ตา อำเภอเมืองฝนตกครับสวัสดีครับคุณชัยคุณมน คุณแมงป่อง สวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับ เจนีกำลังตามหลังมา อากาศครึ้มๆแบบนี้ง่วงนอนแล้วนะครับ เมื่อคืนสวดมนต์ทำวัดเย็นครับง่วงง่วงมากครับเมื่อคืน หาที่พักก่อนนะครับหลวงตาก็ง่วงเหมือนกัน <laughs> ตาจ่อยก็ง่วงบรรยากาศมันง่วงแล้ว <laughs> บรรยากาศให้ครับ อากาศมันครึ้มๆนะครับ ทำให้ง่วงนะครับ ผม ผมก็ง่วงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวหาที่พักให้ท่านอยู่ข้างหน้านี้นะครับ มีทุ่งนาด้วยนะครับ เอามืออะไรพี่เอาใกล้ๆนี่ก็ได้ข้างหน้าก็ได้เนาะ อ่า ครับสวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ ขณะนี้ก็ กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านดงบากนะครับ ตำบลโพนทอง อำเภอเรณูนครนะครับ จังหวัดนครพนม บ้านดงบากครับหลวงตา บ้านดงบาก ตำบลโพนทองอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม ครับธุดงค์มุ่งหน้าเข้าสู่บ้าน ดงบากนะครับดงบาก วันนี้เดินป่าไกลหรือเปล่านะครับ ประมาณสิบห้ากิโลพี่สิบห้าถึง ประมาณสิบห้าโลนี่แหละครับสิบห้าหรือสิบเจ็ดโลนี่แหละครับ ได้แล้วป่ะพี่ เนี่ยก็ได้แถวทุ่งนาเนี่ยกำลังพอดีเลย <laughs> ได้ยัง สาธุสาธุ ครับพี่
ประมาณหนึ่งกิโลครับ ครับ ขี่โค้งไปเจอโรงเรียน
โรงเรียน พักที่โรงเรียนบ้านดงบากนะครับ ครับโรงเรียนดงบากครับหลวงตา อยู่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
ทราบครับเลยโค้งหกร้อยเมตรจะมีโรงเรียน
ยกขึ้นเลยนะพี่นะ ยกขึ้นถวาย ถวายไหมนะต้นถวายใช่ไหมครับ ยก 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 ยกขึ้นเลยครับ ยกของครับ ยกของ
จับของถวายนะครับ
อ่ากาแฟครับหลวงตา
กาแฟสมุนไพรนะคะยี่สิบชนิดค่ะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวข้างหลังรับนะครับ
หลวงตาครับเลยโค้งไปประมาณหกร้อยเมตรจะถึงโรงเรียนครับ
<laughs> บ่จั่งซี้เนาะ แต่บ่มีผ้าเนาะ <chuckles>
หาอยู่หลังรถครับ
บ่
สอง สามเดือนแล้วครับ บอกแล้วครับมีที่ใกล้กว่านี้ไหมครับ ปัจจัยหลวงตาว่าจะดำเดียว
เออถ้ามีไกลกว่านั้นเอาไกลกว่านั้นก็ได้ <chuckles> เออ
มีใกล้ๆแถวนี้ไหมครับเนี่ย
ตามมาจากวัดท่าพอดีเมื่อเช้าเห็นหลวงตาฉันลังน้ำค่ะ
สาธุสาธุ
นะครับ
เอาใส่กระเป๋าไว้คุณว่าเด้อ เอาใส่ถุงเสื้อไว้เออพนมมือครับหลวงตาทำรับปัจจัยครับผม นมมาให้เด็กเลยนะครับ เอาให้เอาให้เต็มนะครับ เออ <laughs>
ครับหนูไม่รู้
<laughs> ครับวันนี้ นะครับยังไม่ร้อนแดดหรอกครับพี่แต่ว่า มันเป็นบรรยากาศอบอ้าวนะครับ
มือติดนิ้วเลย
ไม่ต้องก้มนะครับเด้อไม่ไม่ต้องก้มนะคุณแม่เด้อ
จ้าหลวงปู่คงหัวนะคะ
สาธุครับ สาธุครับ
ตัวเล็กมันวิ่งนำหน้าไปแล้วค่ะ
<laughs> หลวงตาถามตัวเล็ก
ฝากไว้ก่อนใช่ไหม อย่าลืมนะ ให้ถือถาดให้หนูนะหนูต้องไปถาม
ครับหลวงตาจะฉันน้ำนะครับ
ด้านหน้าครับหลวงตาเปลี่ยนเป็นทางโค้ง
ครับก็หลวงตาท่านง่วงแล้วนะครับก็เลื่อน ตอนแรกจะพักที่โรงเรียนนะครับเลื่อนที่มาอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เลื่อนมาเป็นข้างหน้านะครับ อีกนิดเดียวก็ถึงนะครับ เด็กๆไปโรงเรียนหมดแล้วครับพี่ เด็กๆไปโรงเรียนหมดแล้วครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ
ระวังรถนะครับ
<laughs>
ตาครับที่บนครับ
ถึงแล้วครับหลวงตา เอาที่ใหม่ให้หลวงตาครับ <laughs> ไม่ใช่โรงเรียนเอาเอาใกล้กว่าโรงเรียนครับหลวงตา <laughs> หลวงตาว่าไม่ใช่โรงเรียน <laughs> ย้อนย้อนระยะนะครับ ให้ใกล้กว่าเดิมนะครับ
โรงเรียนอีก
<laughs>
ไกลอยู่ครับ
โรงเรียนอีกไกลนะพี่เนาะหลวงตาว่าง่วงแห้งแล้ว
แต่ว่าเจ้าของบ้านเฝ้าเรียนเรื่อยๆเลยเจ้าของบ้านโอ้ยว่าเจ้าสาธุสาธุ
เออครับ โชคดีนะครับ เจ้าของบ้านท่านนะครับ หลวงตาท่านบอกว่าง่วงมากแล้วมีใกล้กว่านั้นไหม
นี่ห้องน้ำเห็นไหมขาวบ่ล่ะ ห้องน้ำนี่
<laughs> น้ำอยู่ข้างหลังบ้านนะครับ
ห้องน้ำอยู่ไหนพี่ห้องน้ำ
สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่เหมยหมิงเนอะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับยามเช้าเช้าเนาะ ก็เป็นโอกาสดีนะครับ แล้วก็ <coughs> โชคดีของเจ้าของบ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็
อยู่กันเหลือห้องน้ำห้องไหน
อันเพิ่นไปเบิ่งอยู่คุณแม่ทางไหนเนาะเพิ่นไปทางนี้แหละคุณแม่ นี่นะเพิ่นยางมาเนี่ยอันนี้แม่นช่องนี่ละนี่สไปช่องนี้ พี่ห้องน้ำหมองไหนพี่ ห้องน้ำหมองไหนคุณแม่แล้ววะไปเลยคุณแม่ไปตามไปเลย ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ ครับสวัสดีทุกท่านครับ นะครับอันนี้ก็ บรรยากาศยังไม่มีแดดนะครับ แต่ไม่มีลมครับบรรยากาศแบบอบอ้าวนะครับอบอ้าว ไม่ร้อนก็เท่ากับร้อนนะพี่น้องเพราะว่ามัน มันไม่มีลมพัดผ่านเลยนะครับ นิ่งๆนะครับ <laughs> ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ ขณะนี้นะครับก็เป็นเวลานาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะครับ ท่านได้พัก นะครับที่นี่นะครับ ที่บ้านพี่น้องของเรา ครับก็ ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านเนาะในเช้านี้นะครับเนาะ ผมก็ในช่วงที่หลวงตาท่านพักผมก็จะขออนุญาตปิดไลฟ์สดลงเนาะพี่น้องครับผม ครับมีพี่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ สวัสดีพี่หงครับสวัสดีครับแอดตั้ม นะครับสวัสดีสวัสดีค่ะ เดอะแก๊งโอ้ยอ่านพี่พี่หง สามสวัสดีแอดมินทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณวันน้ำชัยพี่หนึ่ง พี่หนึ่งแฟนปอยนะครับอ่ะ สวัสดีครับคุณตั้ม เอฟ ซี เขาสวนกวางครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่น้องทางเพจ Facebook Live ด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ ก็วันนี้นะครับก็จะได้ถ่ายทอดให้พี่น้องรับชมไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าช่วงไหนนะครับ ก็บอกพี่น้องไว้ก่อนเนาะ ถ้าช่วงไหนนะครับที่ไม่เห็นผมไลฟ์สดนะครับก็ฝากพี่น้องเข้าไปชมในคลิปวิดีโอเอานะครับ เพราะว่า อ่าบางครั้งนะครับถ้าฟ้ามันร้องนะครับ ถ้าฟ้าอ่าถ้าฟ้าร้องนะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับผมก็ อ่าผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดแต่ผมจะถ่ายลงคลิปวิดีโอนะครับ นะครับสวัสดีทุกท่านครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต อ่าถ้าไม่เห็นผมขึ้นไลฟ์ทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับ ก็ฝากพี่น้องเข้าไปชมที่ช่อง YouTube นะครับตั้มดำซิ่ง ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี อ่าหรือว่าทางเพจนะครับด้วยนะครับอ่าเพจก็ตั้มดำซิ่งนะครับ พี่ดุลนะครับสบายดีครับเสี่ยตั้มเจณีครับผมสบายดีครับ ผมก็จะขออนุญาตพักเครื่องนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับไลฟ์สดนี้สวัสดีครับ
ดูสิดูสิ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่เขาไม่กินนะ เขากินไม่ได้